วันนี้ผมอยู่กับรถไฟฟ้าจากค่าย BMW ครับ ต้องบอกก่อนหลาย ๆ ท่านอาจจะไม่คุ้นหน้าคุ้นตากับรถรุ่นนี้สักเท่าไหร่ อันนี้คือเรื่องจริงนะครับ เพราะว่าเราจะเห็นรถรุ่นนี้อยู่บนท้องถนนเนี่ย นับคันได้เลย มีจำนวนไม่เยอะนะครับ เพราะว่าทำไมครับ เพราะว่าราคาของเขาค่อนข้างสูงมาก ๆ เลยทีเดียว อย่างคันนี้ออกป้ายแดงนะครับ5ล้าน5นะครับคุณผู้ชม5ล้าน5และแน่นอนนะครับ ราคามันต้องตก 1 เป็นรถไฟฟ้า 2 เป็นรถยุโรป ราคาตกแน่นอนนะ อย่างคันนี้รถปี 2022 จดทะเบียนปี 2023 นะครับ ผ่านไป 2 ปีจาก5ล้าน5เหลือเพียงแค่2,739,000นะครับ ก็คือหายไปประมาณ2ล้าน8นะครับ โอ้โห หายไปเยอะมากๆจริงๆ แต่ว่าคันนี้ผมต้องบอกก่อนว่า BSI ยังเหลือ และที่เจ๋งกว่าคือรถคันนี้เป็นรถสีเทาเข้มนะครับ เจ้าของ wrap สีเทาอ่อนนะครับ เพื่อปกป้องพื้นผิวแล้วก็สภาพสีรถไว้นะครับ แล้วก็ออปชันผมต้องบอกเลยว่าด้วยความที่ว่าเป็นเรือธงเลยนะ เป็นรุ่นแบบราคาแพง ออปชันให้มาเยอะไม่ว่าจะเป็น Parking Assist Plus นะครับ Pilot Assist นะครับ ที่สำคัญคือ ตัว Panoramic Sunroof เขาเนี่ย สามารถปรับจากใสเป็นทึบได้ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดู คือออปชันเขาเยอะมากกล้องรอบคันอันนี้มีมาให้โช้คเป็นถุงลม ล้อได้ขอบ 22 มาด้วย เดี๋ยวเรามาดูสภาพรถคันนี้กันนะครับ แล้วก็มาดูกันว่า BMW ไฟฟ้าราคาแพงๆอย่างนี้ที่ราคาตกในทุกวันนี้ ยังน่าใช้ไหม และมีออปชันอะไรให้มาบ้างนะครับอ่ะก่อนอื่นเลยเดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้ก่อน ที่ผมบอกว่าตัวสีรถเนี่ย นี่คือสีเดิมนะครับ ชัดเจนเลยเนี่ยคือเทาเข้มนะครับ นี่คือสีเดิมของเขา และนี่คือร่องรอยการ wrap อย่างที่ผมได้แจ้งนะ ก็คือพูดง่ายๆนะครับ สภาพสีเดิมของเขาเนี่ยยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับเขาผ่านการ wrap เป็นเทาอ่อนมานะครับ พาดูรอบๆก่อน นะพาดูรอบๆเลยครับล้อขอบ 22 นะครับ โช้คแอมเมติกมาดูด้านหน้าต่อเลยนะครับ ด้านหน้านี่หล่อเหลาเป็นพิเศษเลยนะครับ ดูหรูหรานะครับ คือ BMW iX เนี่ยก็จะเป็นอยู่ใน segment SAV นะ Sport Activity Vehicle นะครับดูด้านนี้ต่อเลย โอเคนะครับดูด้านบนด้วยดูด้านบนด้วย โอเคนะครับ กระจกมองข้างนะครับ ก็จะมีกล้องนะครับนี่ เห็นไหมครับมีกล้องมาให้ นะครับ มาดูด้านหน้ากันต่อเลยนะครับ ดูไฟหน้า สวยงามนะครับ แล้วก็เป็น Full LED ด้วยนะครับ ดูหรูหราจริงๆนะครับ คันนี้ก็จะมีเซ็นเซอร์ให้มารอบคันนะครับ เพราะว่ามี Parking Assist Plus ให้มาด้วยนะฮะ เดี๋ยวผมให้ดูอะไรนี่ บริเวณโลโก้ตรงนี้ นี่คือที่เติมน้ำปัดน้ำฝนนะครับ คือจริงๆแล้ว BM เขาไม่อยากจะให้เราเปิดฝากระโปรงเท่าไหร่ ต้องบอกก่อนว่าฝากระโปรงคันนี้เปิดยากนะ ต้องดึงสลักจากทั้งสองฝั่งถึงจะเปิดได้นะครับ แล้วผมจะเปิดให้ดู แล้วพอเปิดขึ้นมานะครับ มันก็ไม่มีตัวค้ำยัน ไม่มีอะไรให้มาเลยนะ ไม่สามารถวางตั้งไว้ได้ ผมต้องถืออย่างนี้นะครับ แต่ทีนี้พอเราเปิดขึ้นมาแล้วเราก็จะมาดูโครงสร้างของเขาดูน็อตก่อนเลย คันนี้น็อตไม่มีแกะขันไขเลยนะครับ อันนี้ผมให้ดูก่อนนะครับ แล้วดูตรงนี้ด้านหน้าฝากระโปรง ตัวหนังสือคมๆเลยครับ รูต่างๆ ตรวจสอบไปด้วยกันนะ คันนี้ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุมาแน่นอนนะฮะดูด้านหน้านี่ต่อ serial นะครับ คมๆนะครับ ดูง่ายนะครับ นี่ part serial นะครับ label ยังอยู่ ติดไว้ครบเลย จริงๆเขาก็ไม่อยากให้เราเปิดขึ้นมาหรอกนะนึกไหมนึกออกไหม นี่ต่อ นี่เลขตัวถังนะครับ น็อตแผงข้างนะครับ อันนี้เห็นไหมมันคือสีเดิม อันนี้คือที่ wrap มานะครับ โอเคนะครับ โอเคนะ ดูฝั่งนู้นด้วย ดูฝั่งนู้นด้วย นี่ผมต้องถือฝากระโปรงไว้ให้ตากล้องตลอดเลยนะครับ เห็นไหม serial นะ เห็นชัดนะครับ เห็นปะด้านในเนาะคมๆนะ นี่แบตเล็กก็อยู่ข้างหน้าตรงนี้นะครับ จริงๆเขาไม่อยากให้เราเปิดอะไรเลยนะ อย่าไปเปิดเลยนะครับ <laughs> สังเกตว่าพอมันไม่ต้องเปิดอะพวก label ต่างๆอยู่ครบเลยเห็นไหมนะ อันนี้คือข้อดีนะครับถัดมาดูกันต่อเลยนะครับ ให้ดูสภาพภายในก่อนเข้านี่ ขอบกระจกจะเป็นแบบ frameless ก็คือไม่มีขอบเห็นไหมครับ นี่ไฟ ambient จะเดินอยู่ตรงนี้ด้วย การตกแต่งทุกอย่างดู luxury หมดนะครับ เป็นคริสตัลหมดเลยนะ นี่ลำโพง Harman Kardon นะครับ และที่เจ๋งกว่าคือคันนี้ให้เบาะนวดมาด้วย แล้วก็หนังจะเป็นหนัง Vernasca นะครับ เป็นเบาะนวดนะ เดี๋ยวผมเข้าไปเล่นให้ดูตอนเราเข้ารถนะครับ นี่พวงมาลัยของเขาโอเคนะครับ สภาพสวยเลยนะ ไมล์40,000เท่านั้นนะครับ ดูประตูบานหลังต่อนะฮะไฟ ambient เดินนะครับดูข้างในนะครับ เบาะสวยนะครับ นี่ปรับพับด้วยปุ่มนี้ได้ด้วยเช่นกันนะครับ นี่โลโก้ iX อยู่นี่นะครับ รถคันนี้เป็นรถศูนย์ Performance Motor นะครับ สวยงามนะครับ ดูคอนโซลต่อ โอเคนะครับดูสภาพเบาะต่อ ลืมบอกนะครับประตูของเขาเป็นประตูดูดด้วยนะก็คือเนี่ยแค่ไปแปะเนี่ย ประตูดูดนะ แผงข้างสวยๆดูเบาะต่อเลย สวยๆนะครับ มาทีนี้มาดูทางด้านท้ายรถบ้างนะครับ ทางด้านท้ายรถนี่นะครับแบบ xDrive40 นี่แบบ iX มีไฟท้ายนะครับเป็น LED นะครับกล้องมองหลังอยู่บริเวณนี้นะครับ นี่ปัดน้ำฝนหลังก็มีมาให้นะครับ เราก็มาเปิดฝาท้ายกัน โอเคทางด้านหลังก็มีถาดบังสัมภาระมา จุดนี้กับจุดนี้วางตรงนี้เนี่ยพอมองกระจกอ่ะมันไม่ได้ขวางกระจกนะเขาดีไซน์มาดีมากเลยนะครับอันนี้มี แผ่นรองสัมภาระดูสภาพพรมนี่นะครับสภาพพรมสวยนะ ด้านใต้สายชาร์จอยู่ครบนะครับ นี่นะครับ มีอุปกรณ์ครบเลยนะลืมดูเลยลืมพูดเรื่องของพละกำลัง คันนี้แบตเตอรี่อ่ะ 76.6 กิโลวัตต์นะครับแล้วคันนี้เป็นมอเตอร์คู่ด้วยพละกำลังก็120 กิโลวัตต์เปรียบเทียบได้กับ326 แรงม้าแรงบิด630 นิวตันเมตรเอามาคุยกันเรื่องการชาร์จดีกว่าการชาร์จนะครับการชาร์จที่ชาร์จอยู่ฝั่งนี้ครับ AC แล้วก็ DC คันนี้รองรับการชาร์จ DC 150 วัตต์นะครับก็คือถ้าไปเที่ยวเนาะไปชาร์จแบบตามศูนย์ต่างๆนะ ครึ่งชั่วโมงก็ได้ 80% แล้ว30 นาทีนะครับเพียงแค่30 นาทีคุณได้แบตเตอรี่มา 80% แล้วทีนี้ถ้าชาร์จ AC ล่ะเขารองรับ22 กิโลวัตต์ per hour นะครับเท่ากับว่าใช้เวลาประมาณ3ชั่วโมง45 นาทีชาร์จเต็มนะครับ หูชาร์จเร็วนะเขารองรับมาเยอะนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมพาเข้าเบาะด้านหลังบ้างป้ายแต่ก็ คือตัวนี้ผมอยากบอกว่าคือเขาเป็นรถที่นั่งหลังสบายนะครับผมขึ้นไปนั่งเลยนะนี่นะครับ เป็นการนั่งด้านหลังแบบ เหลือเฮดรูมเหลือ นะครับแล้วคุณลองส่องขึ้นไปแล้วตอนนี้มันทึบอยู่ ตอนนี้มันทึบอยู่นะครับ ขออนุญาตนะ ตอนนี้มองข้างนอกเห็นแล้วอ้าวงงใช่ไหมเดี๋ยวผมพาไปดูว่ามันมีปุ่มนะครับคือด้วยความที่ว่ามันเป็นรถยุโรปนะแล้วก็อย่างที่บอกราคามันสูงมากๆการให้ออปชั่นแบบนี้มาไม่ใช่เรื่องแปลกนะคุณผู้ชมจริงๆอยากจะให้ค่ายอื่นๆหรือว่า รถคันอื่นๆนะที่เดี๋ยวนี้มันเป็นหลังคาแก้วเยอะมากเลยมีปุ่มแบบนี้นะแล้วก็ให้ดูก่อนไปข้างหน้านี่แอร์มีที่ปรับมีโหมดออโต้ปรับแรงลมอะไรได้หมดเลยนะครับ มีช่องชาร์จนะครับ Type C นะครับด้านหลังมานะครับ ไปครับไปเบาะหน้ากันดีกว่า คือปกติอะขับรถไฟฟ้าผมก็แจ้งอย่างนี้ก่อน คนก็จะเน้นเรื่องของความประหยัดเป็นหลักใช่ไหม แล้วถ้าอยากได้ความประหยัดด้วย ความหรูหราด้วยล่ะ นะครับผมว่า BMW iX คันนี้คือคำตอบนะครับ ประหยัดหรูหรานะครับ ขออนุญาตนะครับ ขึ้นมานั่ง โอ้โห ทำไมมันกว้างเหลือเกินนะครับ มันเป็นรถที่ผมใช้คำว่ากว้างได้เลยนะ กว้างมากๆเลยนะลองปรับเบาะไฟฟ้าก่อน โอเคครับ นี่ผมนั่งด้านหน้า โล่งโปร่งสบาย และปุ่มที่ผมบอกคือปุ่มนี้ครับ อยากเห็นหรือไม่อยากเห็นกดดูนะ ลองกดนะ หายไปเลย เปิดออกสามารถทำได้ ลองเทแล้วนะครับ กันแดดก็ใช้ได้ดีนะครับ หน้าจอเป็นหน้าจอขนาดยาวนะครับ และที่สำคัญกว่านะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะ เชื่อมต่อโทรศัพท์มือถืออันนี้ทำได้อยู่แล้วนะ จอทัชสกรีนนะครับ ระบบปรับอากาศนะครับ หรือว่าอยาก ปรับเบาะนะครับ สามารถปรับเบาะได้นะคุณผู้ชม เดี๋ยวผมขอหาก่อน นี่ รูปเบาะกดเข้าไปเลยนะครับ มีระบบนวดให้มานะครับ เปิดระบบนวด เห็นไหมขับไปนวดไปได้ อยากนวดอะไรเอวล่าง ล่างขึ้นบน ฝึกเอวนะครับทำได้หมดเลยนะครับ ปรับระดับได้ด้วยนะ อันนี้สบายมากเลยนะ ระบบปรับอากาศนะครับ นี่นะครับ ลมเบาะนะครับ สามารถปรับได้นะครับ อันนี้ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งผู้โดยสารก็สามารถปรับได้เช่นกันนะ โอ้มีอะไรให้เล่นเยอะนะสำหรับ BMW คันนี้นะครับ มีอะไรให้เล่นเยอะเลยนะครับ แล้วก็นี่ หัวเกียร์เป็นคริสตัลนะ มีคีย์ลัดนะครับ ตกแต่งสวยงาม อันนี้ นี่ที่ผมบอกเนาะ มีระบบ Parking Assist Plus ให้มานะครับ มีกล้องรอบคันอยู่แล้ว เข้าจอดให้ได้ด้วยนะฮะ นี่นะครับ ระบบช่วยเหลือการขับขี่นะครับ แจ้งเตือนเมื่อออกจากเลนนะครับ หรือว่าจะตั้งค่าการชาร์จนะครับ เห็นไหมครับ ตั้งว่าจะชาร์จกี่โมง จำกัดการชาร์จของ AC นะครับ เป้าหมายการชาร์จนะครับ อันนี้ก็ส่วนมากรถยุโรปทำได้อยู่แล้วนะครับ บางคนก็ อย่างเพื่อนผมเนี่ยเดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง อย่างเพื่อนผมผมมีเพื่อนคนหนึ่งนะครับเขาที่บ้านใช้โซลาร์เซลล์ เขาจะตั้งเวลาชาร์จก็ตอนที่โซลาร์เซลล์เขาทำงานเหมือนเขาขับรถฟรีนะไม่เสียค่าไฟนะครับ นั่นแหละครับ อันนี้ก็แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนการวางแผนเนาะ มีปุ่มยกรถคันนี้เป็นโช้คแอร์เมติกนะครับ นี่เกียร์เป็นแบบนี้นะครับ มีเบรกโคเบรกมือไฟฟ้าพร้อม เปิดไปเป็นที่วางของนะครับ คันนี้ไมล์40,000นะ นี่ดูได้เลยนะครับ ไมล์40,000นะครับ โอเคนะคุณผู้ชม โอ้นี่ ใช้งานได้หมดนะครับ สภาพสวยนะครับ สภาพสวยเบาะนั่งสบาย คนตัวใหญ่อย่างผมยังนั่งสบายเลยนะครับ แล้วตอนนี้มันนวดผมอยู่ด้วยจากที่ผมกดเล่นไปเมื่อกี้เนาะ ดีมากๆนะ กว้างหรูหรา นั่งสบาย พละกำลังก็ดีแหละ มา เดี๋ยวเราไปทดลองขับกันไหม มาตากล้องขึ้นรถครับ มาครับ ไปทดลองขับเจ้า iX คันนี้กันครับ เข้าเกียร์เลยไป ซึ่งตอนนี้เบาะก็ยังนวดผมอยู่นะครับ <laughs> สบายเลย นะขับชิลๆสบายๆนะ ซึ่งรอบหนึ่งที่เขานวดก็จะนวดประมาณ 20 นาทีนะครับ อ๋อแล้วลมเบาะก็เป่านะ เย็น แอร์ก็เย็นนะครับ ทัศนวิสัยก็ดีนะครับ เสียงภายนอกรถนะครับ ไม่รั่วเข้ามานะครับ แล้วตอนนี้เราจะเปิดเนี่ย Assist Driving ตรงนี้ก็เป็นสีเขียวนะครับ คือใช้งานเต็มระบบ เต็มระบบยังไงรู้ไหมครับ รักษาให้เราอยู่ในเลนรักษาความเร็วนะครับ ผมตั้งไว้ 80 นะ แต่ว่าตอนนี้มีรถอยู่ข้างหน้านะครับ เห็นไหมครับ วิ่งอยู่ประมาณ 60-70 นะ เขาเบรกให้เองอะไรให้เอง หักพวงมาลัยตามเลนให้เองนะครับ อันนี้คือสะดวกมากๆนะครับ ถ้าไม่ชอบก็แตะเบรกเพื่อออกได้ แล้วก็บอกว่าจับพวงมาลัยบ้างนะครับ แต่ตอนนี้ผมตั้งไว้ 80 วิ่งอยู่ 68 นะครับ อันนี้ระบบก็ใช้งานได้ดีนะครับ ภายในรถเงียบมากเลยนะครับ แตะเบรกเพื่อออกจากโหมด เพื่อขับเองได้เลยนะครับ อู้ feel ดีนะ ตอนนี้เรามองท้องฟ้าอยู่นะตากล้องลอง ฉายไป เราเปิดให้ท้องฟ้าเข้ามาหาเรานะครับ แล้วเราก็จะปิดมันทิ้งไปแล้ว ไม่เห็นอะไรเลยเนาะ feeling ดีอะเงียบมากเลย นะครับ ก็ รถคันนี้สมบูรณ์น่าใช้นะครับ อันนี้ก็เป็น feeling จาก การทดลองขับของผมแล้วกันนะ คันนี้ก็สมบูรณ์ดีโช้คก็ใช้งานปกตินะ แต่ BSI เหลืออันนี้ไม่ใช่เรื่องน่ากลัวอยู่แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมกลับไปสรุปให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตามผมมาเลยครับ ก็ต้องบอกว่าการขับขี่นะครับ ก็นุ่มนวลแล้วก็สบายแรงหรูหราระบบช่วยมีเยอะนะครับ ย้ำอีกทีรถคันนี้คือ BMW iX xDrive40 ตัวสปอร์ตรถปี 2022 จดทะเบียนปี 2023 นะครับ ไมล์ 41,000 ราคาออกใหม่ 5.5 ล้าน วันนี้เหลือแค่ 2,739,000 เท่านั้นนะครับ ก็ถ้าใครอยากทดลองขับสามารถติดต่อเข้ามาได้ที่วิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกนะครับ ใครอยากได้ตัวน้ำมันอยากได้ X1 ดีเซลผมก็มีให้เลือกเช่นกันนะครับ ก็ถ้าใครสนใจรถมือสองนะครับ อย่าลืมคิดถึงวิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกเดี๋ยววันนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อน และวันนี้คุณอยู่กับผมปาร์ควิสารออโต้คาร์ครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ